เหลือจะเชื่อ เปิดสถิติบิกตะเวียน ลูกยางเวียดนามเกมโค่น สาวไทย ศึกซีวีลีก 2025 ถือเป็นความสำเร็จของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2025 ซีวีลีก 2025 สัปดาห์ 2 ที่นินบินยิมเนเซียม จังหวัดนินบิน ประเทศเวียดนาม โดยทัพนักตบลูกยางสาวเวียดนาม สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยแรกนับตั้งแต่จัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี 2019 หลังเป็นฝ่ายเอาชนะทีมไทยไปได้แบบสุดมัน 3-2 เซต ซึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมลูกยางสาวเวียดนาม สามารถปลดล็อกเอาชนะ สาวไทย ได้ต้องยกความชอบให้กับเหงียนทีบิกตะเวียนดาวตบตัวเก่ง ที่ในเกมดังกล่าว หลังกดทำแต้มไปได้ถึง 45 คะแนนมากที่สุดในเกมแบ่งเป็นตบทำแต้ม 42 ครั้ง บล็อก 2 ครั้งและเสิร์ฟเอซ 1 ครั้ง นอกจากนี้หลังจบทัวร์นาเมนต์สนามนี้ลูกยางสาววัย 25 ปียังคว้ารางวัลตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมพ่วงด้วยตำแหน่งนักกีฬายอดเยี่ยม MVP หลังทำผลงานได้เหนือกว่าผู้เล่นทุกราย สำหรับเหงียนที่บิกตะเวียนปัจจุบันเล่นให้กับ LP Bank นินบินสโมสร ในบ้านเกิดอย่างไรก็ตามดาวตบตัวเก่งมักถูกตั้งข้อสงสัย จากนานาชาติพุ่งเป้าไปที่เรื่องเกี่ยวกับเพศสภาพของเธอมาอย่างต่อเนื่อง